สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็ มาอัปเดตต้นทุเรียน ที่ปลูกไว้ที่บ้านต้นนี้นะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตลงคลิปนาน ช่วงนี้ก็เป็นการตัดแต่งกิ่งนะครับ ผมก็ตัดกิ่งให้โล่งเลยเนาะข้างในไม่มีใบเลยนะครับ กิ่งเยอะนะครับแต่ก่อน ก็เพิ่งตัดไปเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ การดูแลก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถึงเวลาครบกำหนดใส่ปุ๋ยเราก็ใส่ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ ไม่ได้รดน้ำนะครับ แทบจะไม่ได้รดเลย ก็จะมีบางช่วงนะครับ ช่วงที่ฝนไม่ตกเนาะ ถ้าไม่ตกติดต่อกัน 3-4 วัน เราก็มารดให้นะครับ โดยการเปิด สปริงเกอร์ใส่ สัก10 นาที เพราะว่าช่วงนี้ ดินมันค่อนข้างที่จะ มีความชื้นนะครับ จากการที่ฝนตกเนาะ เอา มานี่ ลีโอ <laughs> สุนัขที่อยู่ที่บ้านนะครับ ตัวนี้แหละครับที่ชอบ <laughs> มาฉี่ใส่ที่โคนต้นเนาะ ผมก็นำไม้มาครอบเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ฉี่แล้วเนาะ นี่ครับ ต้นก็โตแล้วนะครับ ต้นใหญ่ทรงพุ่มก็กว้างขึ้น มันก็มีทั้งใบอ่อนใบแก่เนาะ ใบแก่ก็ร่วงนะครับทยอยร่วงหล่นตามอายุ ของใบ นี่ครับ ใบแก่ ก็ไม่ได้ฉีดพ่นเกี่ยวกับยาฆ่าแมลงนะครับ ซึ่งเป็นสารเคมีนะครับ สารเคมีผมไม่ใช้นะครับ เพราะว่าผมมีหมาเนาะ ในเรื่องของสารเคมีที่ฉีดในเรื่องของแมลงทางใบนะครับผมใช้เป็นอินทรีย์นะครับ แต่ปุ๋ยใช้นะครับปุ๋ยซึ่งเป็นธาตุรองอาหารเสริม มันก็เป็นเคมีเนาะ เราก็ต้องใช้นะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับแต่ยาฆ่าแมลงไม่ใช้นะครับ แล้วก็ ต้นนี้ ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของเชื้อราเข้ากิ่งเลยนะครับ ไม่เคยมีเลย เนี่ยตั้งแต่ปลูกมานะครับ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าลง ตอนที่ผมมาทำคลิปล่าสุดเนาะ ก็มาเปิดดู รากที่อยู่ใต้ทรงพุ่มนะครับ รากมันจะขึ้นเต็มเลยเนาะ มันจะเป็นรากที่สวยนะครับต้นนี้ รากขึ้น เนี่ยใต้ทรงพุ่มเนี่ยนะครับ มันก็อยู่ในบ้านนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ ทรงพุ่มเนาะ ครับ เดี๋ยวผมจะไปดู นี่เป็นใบอ่อนนะครับใบอ่อนที่ยังไม่เข้าสี จะมาดู มะนาวที่ตอนเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ตอนไว้เมื่อ2 สัปดาห์เนาะ นี่ครับเป็นต้นที่ดกนะครับเป็นต้นแม่เลย เนี่ยลูกผมก็เก็บไปขายนะครับเก็บไปขายเนี่ยดกนะครับต้นนี้ ดก เก็บไปเยอะแล้วนะครับ มีหมากนะครับมีผลเนี่ยตลอดปีนะครับ <laughs> ร่วงเต็มต้นเลยเนี่ยเต็มพื้นดินนะครับมีแต่ลูกมะนาว มันเก็บไม่ทันนะครับเก็บไม่ทันที่สวนก็หลายต้นเนาะ นะครับ เดี๋ยวดูทุเรียน ดูฝั่งนี้ นี่ครับฝั่งนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ หัวน้ำก็3หัวเนาะ เนี่ย3หัวต่อจากเนี่ยอันนี้ใช้น้ำประปานะครับผมใช้น้ำประปาจริงๆมันมีน้ำบ่ออยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ตอนที่ยังเล็กเนาะผมใช้น้ำบ่อเนี่ย ตักมารดนะครับน้ำบ่อเนี่ยน้ำดีมากนะครับน้ำใส ก็ใช้บัวรดเนาะตอนที่ต้นยังเล็ก ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ เนี่ยขนาดต้นเนาะ เนี่ยนะครับ เป็นต้นที่ไม่เคย มีปัญหาในเรื่องของชรานะครับ กิ่งก็เริ่มใหญ่ เนี่ยนะครับ กิ่งใหญ่ มันก็ ไม่เหมือนมันก็ไม่เหมือนที่สวนเนาะบรรยากาศมันแตกต่างกันนะครับ แต่เราก็ปลูกไว้ที่บ้านปลูกไว้ดูนะครับ เผื่อติดหมากติดผลเนาะ ประมาณนี้ครับผมวันนี้ มาอัปเดตทุเรียนต้นที่ปลูกไว้ที่บ้าน เดี๋ยวต้องมีการมาฉีดพ่น เกี่ยวกับธาตุรองอาหารเสริมให้เนาะ ส่วนมากมันจะเป็นใบอ่อนนะครับ ใบแก่มันก็สลัดไปเรื่อยๆพวกนี้ก็จะเริ่มแก่ขึ้น ต่อไปมันก็จะเป็นสีที่เขียวขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแดดเนาะ 4 โมงเช้านะครับ ใบก็ประมาณนี้แหละ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ